ลิเวอร์พูลสามารถสร้างความสำเร็จอย่างต่อเนื่องหลังจากการเอาชนะคู่แข่งอย่างราชันชุดขาว หนึ่งถึงศูนย์ ในการแข่งขันนัดล่าสุดทำให้ทีมสามารถเก็บชัยชนะ สอง นัดติดได้อย่างงดงามการชนะในครั้งนี้ไม่ได้เพียงแต่ทำให้แฟนบอลรู้สึกตื่นเต้น แต่ยังสะท้อนถึงความแข็งแกร่งและความสามารถในการปรับตัวของทีมภายใต้การคุมทีมของผู้จัดการทีมคนปัจจุบัน การแข่งขันนัดนี้เต็มไปด้วยความดุเดือดในทุกจังหวะการเล่นของลิเวอร์พูลสะท้อนให้เห็นถึงการวางแท็กติกที่แม่นยำ การประสานงานระหว่างผู้เล่นในทุกตำแหน่ง รวมถึงการเตรียมตัวอย่างละเอียดในทุกช่วงของเกม แน่นอนว่าผลการแข่งขันครั้งนี้สร้างความฮือฮาในวงการฟุตบอล โดยเฉพาะการเก็บชัยชนะต่อราชันชุดขาวที่เป็นหนึ่งในทีมชั้นนำของยุโรป การคว้าชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้มาเพียงแค่โชคชะตาแต่เป็นผลจากการทำงานหนักการฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นและความมุ่งมั่นของผู้เล่นทุกคน การป้องกันที่เหนียวแน่นของลิเวอร์พูลช่วยให้ทีมสามารถควบคุมเกมและป้องกันโอกาสสำคัญของคู่แข่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ราชันชุดขาวต้องเผชิญกับความยากลำบากในการสร้างโอกาสทำประตู หนึ่งในจุดเด่นของเกมนี้คือความสามารถในการรักษาความเข้มข้นตลอดทั้ง เก้าสิบ นาทีโดยเฉพาะผู้เล่นตัวหลักอย่างแบรดลีย์ที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างสรรค์เกม การเคลื่อนที่และการตัดสินใจในแต่ละจังหวะของเขาส่งผลโดยตรงต่อรูปแบบการเล่นของทีม การตัดสินใจที่เฉียบคมและความแข็งแกร่งทางร่างกายของแบรดลีย์ทำให้คู่แข่งต้องเผชิญกับความยากลำบากในการรับมือกับความเร็วและการเปลี่ยนทิศทางอย่างรวดเร็วนอกจากนี้การประสานงานระหว่างแบรดลีย์กับเพื่อนร่วมทีมในแนวรุกยังช่วยสร้างโอกาสทำประตูที่หลากหลาย ทำให้คู่แข่งต้องปรับกลยุทธ์อยู่ตลอดเวลา นอกจากการเล่นในสนามแล้วผลการแข่งขันครั้งนี้ยังส่งผลกระทบต่อข่าวสารและตลาดฟุตบอลอย่างชัดเจน การชนะราชันชุดขาวทำให้ชื่อของลิเวอร์พูลและผู้เล่นหลักถูกพูดถึงอย่างมากในวงการสื่อการวิเคราะห์เกมและการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับผลงานของผู้เล่นถูกแชร์อย่างกว้างขวางบนโซเชียลมีเดียและเว็บไซต์กีฬา การสาดข่าวของสื่อในประเทศและต่างประเทศทำให้แฟนบอลสามารถติดตามรายละเอียดของเกมอย่างใกล้ชิด และทำให้ตลาดซื้อขายนักเตะมีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง ข่าวลือเกี่ยวกับการเสริมทัพการต่อสัญญาผู้เล่นและการเปลี่ยนแปลงแผนการเล่นในฤดูกาลถัดไปกลายเป็นหัวข้อที่ผู้คนสนใจอย่างมาก ความสำเร็จในการเก็บชัยชนะสองนัดติดทำให้ลิเวอร์พูลมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นอย่างมาก การมีผลลัพธ์ที่ดีในช่วงต้นฤดูกาลส่งผลให้ผู้เล่นมีแรงจูงใจสูงขึ้น และสามารถสร้างความเข้มแข็งให้กับทีมในการแข่งขันนัดถัดไป การควบคุมเกมและการสร้างโอกาสอย่างต่อเนื่องทำให้ทีมมีความพร้อมทั้งในด้านร่างกายและจิตใจในการเผชิญหน้ากับคู่แข่งที่มีความแข็งแกร่งไม่แพ้กัน การรักษาผลการแข่งขันที่ดีจะช่วยสร้างบรรยากาศที่เป็นบวกในทีม และสร้างความเชื่อมั่นให้กับแฟนบอล หนึ่งในประเด็นที่น่าสนใจคือการวางแท็กติกของผู้จัดการทีม การเลือกใช้ผู้เล่นในแต่ละตำแหน่ง การปรับเปลี่ยนแผนในระหว่างเกม และการวิเคราะห์จุดอ่อนของคู่แข่ง ทำให้ทีมสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ การรบรับใช้แท็กติกที่หลากหลายไม่เพียงแต่สร้างความได้เปรียบในเกม แต่ยังแสดงถึงความสามารถในการคิดเชิงกลยุทธ์ของทีม การปรับตัวให้เข้ากับสไตล์การเล่นของคู่แข่งและการใช้จุดแข็งของผู้เล่นแต่ละคนเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมสามารถคว้าชัยชนะได้ แบรดลี่ย์เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีความโดดเด่นในเกมนี้ เขาไม่เพียงแต่ทำหน้าที่สร้างสรรค์โอกาสในการทำประตู แต่ยังเป็นตัวแปรสำคัญในการเชื่อมโยงเกมระหว่างแนวรับและแนวรุก ความสามารถในการอ่านเกมการวางตำแหน่งที่ถูกต้องและการใช้ความเร็วอย่างมีประสิทธิภาพทำให้คู่แข่งไม่สามารถคาดเดาแนวทางการเล่นของเขาได้ง่าย การเคลื่อนที่ที่ต่อเนื่องและการสร้างสรรค์โอกาสทำให้แบรดลี่ย์กลายเป็นผู้เล่นที่ทีมคู่แข่งต้องให้ความระวังเป็นพิเศษ การมีผู้เล่นที่สามารถสร้างความแตกต่างในเกมแบบนี้ถือเป็นความได้เปรียบอย่างมาก การเก็บชัยชนะสองนัดติดยังส่งผลต่อความเชื่อมั่นของแฟนบอลอย่างเห็นได้ชัด การที่แฟนบอลได้เห็นทีมที่สามารถเอาชนะคู่แข่งระดับสูงอย่างราชันชุดขาวสร้างความตื่นเต้นและความพึงพอใจอย่างมาก ความรักและความสนใจต่อทีมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง การสนับสนุนของแฟนบอลไม่เพียงแต่เป็นแรงขับเคลื่อนให้ผู้เล่นมีแรงจูงใจ แต่ยังสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับทีมในสายตาของนักลงทุนและผู้สนับสนุน การที่ทีมสามารถรักษาผลการแข่งขันที่ดีและแสดงให้เห็นถึงความมั่นคงในฟอร์มการเล่นช่วยให้แฟนบอลเชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลสามารถแข่งขันในระดับสูงได้อย่างต่อเนื่อง นอกจากการเล่นในสนามแล้วการติดตามข่าวสารและการวิเคราะห์เกมยังช่วยให้แฟนบอลเข้าใจถึงวิธีการทำงานของทีม การรายงานและศาสตร์ข่าวของสื่อเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวในทีม การเสริมทัพและการวางแผนการเล่นในอนาคตทำให้แฟนบอลสามารถติดตามสถานการณ์ได้อย่างใกล้ชิด การเปิดเผยข้อมูลที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับฟอร์มการเล่น การประเมินความสามารถของผู้เล่น และการวิเคราะห์การแข่งขันในอนาคตช่วยให้แฟนบอลสามารถคาดการณ์ผลการแข่งขันและติดตามความเคลื่อนไหวของทีมได้อย่างสนุกสนานและมีข้อมูลรองรับ สิ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลโดดเด่นในนัดนี้คือการรักษาความเข้มข้นในทุกจังหวะ ไม่ว่าจะเป็นการรุกหรือรับการสื่อสารระหว่างผู้เล่นในสนาม การช่วยเหลือซึ่งกันและกันและการทำงานร่วมกันอย่างเป็นทีม ทำให้การเล่นของทีมเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ การเข้าใจบทบาทของตนเองและความสามารถในการตอบสนองต่อสถานการณ์ช่วยให้ทีมสามารถปรับตัวต่อคู่แข่งได้อย่างรวดเร็ว การเล่นเป็นทีมและการประสานงานที่ดีช่วยให้ทีมสามารถควบคุมเกมและสร้างโอกาสทำประตูได้อย่างต่อเนื่อง อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจคือผลกระทบของชัยชนะต่อตลาดซื้อขายนักเตะ การแสดงฟอร์มที่ดีของผู้เล่นในเกมใหญ่สามารถสร้างความสนใจจากสโมสรอื่น ๆ และอาจนำไปสู่การเสนอซื้อขายนักเตะในอนาคต การรักษาผลงานที่มั่นคงทำให้ผู้เล่นมีมูลค่าเพิ่มขึ้น และยังช่วยให้สโมสรสามารถวางแผนการเสริมทัพได้อย่างมีประสิทธิภาพ การแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการแข่งขันในระดับสูงทำให้ทั้งสโมสรและผู้เล่นมีโอกาสเจรจาเรื่องสัญญาใหม่หรือเงื่อนไขทางการเงินที่ดีขึ้น การวิเคราะห์การแข่งขันนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของแท็กติกการเล่นในยุคปัจจุบัน การเตรียมตัวอย่างละเอียดการวิเคราะห์คู่แข่งการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นระหว่างเกม และการใช้ความแข็งแกร่งของผู้เล่นแต่ละคนอย่างเต็มที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ทีมสามารถคว้าชัยชนะ การผสมผสานระหว่างความสามารถของผู้เล่นและกลยุทธ์ของผู้จัดการทีมสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน และเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จในระดับสูง การชนะราชันชุดขาวยังสะท้อนถึงความพร้อมและความสามารถของลิเวอร์พูลในการแข่งขันรายการใหญ่ การที่ทีมสามารถเอาชนะคู่แข่งที่มีประสบการณ์และชื่อเสียงสูงสะท้อนให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของทีมทั้งในด้านร่างกายและจิตใจ ความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นจากการชนะสองนัดติดจะช่วยสร้างแรงจูงใจให้ผู้เล่นในการแข่งขันนัดถัดไป และเป็นตัวกระตุ้นให้ทีมสามารถรักษาฟอร์มที่ดีอย่างต่อเนื่อง การมีความเชื่อมั่นสูง และการเตรียมตัวอย่างรอบคอบช่วยให้ทีมสามารถเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ยากลำบากในอนาคตได้อย่างมั่นใจ ความสามารถในการรักษาผลการแข่งขันที่ดีและการสร้างโอกาสทำประตูอย่างต่อเนื่องเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลสามารถคว้าชัยชนะ การวางแท็กติกที่เหมาะสมการเลือกใช้ผู้เล่นที่มีความสามารถ การปรับเปลี่ยนแผนระหว่างเกมและการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้เล่นทุกคนเป็นสิ่งที่ช่วยสร้างความแข็งแกร่งให้กับทีม การรักษาความเข้มข้นในทุกจังหวะและการทำงานร่วมกันอย่างเป็นทีมช่วยให้ลิเวอร์พูลสามารถควบคุมเกมและเอาชนะคู่แข่งได้อย่างต่อเนื่อง โดยรวมแล้วการชนะราชันชุดขาว หนึ่งถึงศูนย์ และการเก็บชัยชนะ สอง นัดติดไม่ได้เป็นเพียงชัยชนะในสนามฟุตบอลเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความสามารถในการจัดการทีม การวางแท็กติกที่เหมาะสมการสร้างแรงจูงใจให้ผู้เล่น และการสร้างความเชื่อมั่นให้กับแฟนบอล การศาสตร์ข่าวและการวิเคราะห์เกมจากสื่อช่วยให้แฟนบอลเข้าใจถึงวิธีการทำงานของทีมและความสามารถของผู้เล่น การรักษาผลงานที่มั่นคงและการสร้างความเชื่อมั่นต่อแฟนบอลเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้ทีมสามารถแข่งขันในระดับสูงและสร้างความสำเร็จอย่างต่อเนื่องในอนาคต การเล่นที่เข้มข้นการปรับตัวได้อย่างรวดเร็วและการประสานงานอย่างมีประสิทธิภาพทำให้ลิเวอร์พูลสามารถสร้างความแตกต่างในเกมใหญ่และสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนบอลได้อย่างต่อเนื่อง